สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ กล่องแรกนะคะเป็นของคุณสุนิสานะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นน้องแมวแองจี้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณบุปผาตินะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นขาไก่อีลิกนะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็จะมีเป็นผู้คุมนะคะไซส์เล็กนะสามชิ้นค่ะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณนิชมนนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นน้องแมวนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณวิไลวันนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นหนูแฮมสเตอร์ของไอบูมนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณรัติชานะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นผู้คุมไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ นี่นะ กล่องต่อไปนะคะก็เป็นของคุณดอกเหมยนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นนางเงือกนะคะของเรื่อยๆนะ ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะสี่ชิ้นสี่สีนะก็หนึ่งเซตเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเค้กนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ นี่นะคะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณนาริดานะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นน้องกระต่ายนะคะสองชิ้นนะ แล้วก็จะมีเป็นเซตผลไม้นะคะหนึ่งเซตนะ นี่นะคะแล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กเอ่อเจ้าหญิงนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณรัชนีกรนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นเอ่อนางเงือกเรื่อยๆนะคะสี่ชิ้นสี่สีนะหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อคัพเค้กเจ้าหญิงนะคะหนึ่งเซตค่ะ นี่นะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณชุติการนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นขาไก่อีลิกนะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กเจ้าหญิงนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณระดานะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นซองสุ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งซองนะ แล้วก็มีเป็นขาไก่อีลิกนะคะหนึ่งชิ้น เค้กหมีนะคะหนึ่งชิ้น หนูแฮมสเตอร์หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแมวหนึ่งชิ้นนะ คัพเค้กเจ้าหญิงหนึ่งชิ้นค่ะ นี่นะ กล่องต่อไปนะคะเป็นของคุณพรชิตานะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นขาไก่อีลิกนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหัวหอมอีลิกนะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นอะไรนะนางเงือกสามชิ้นสามสีนะคะ ตอนนี้นางเงือกเหลือแค่สามสีนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องแมวนะคะหนึ่งชิ้น น้องมะม่วงหนึ่งชิ้นนะคะ หนูแฮมสเตอร์ไอบูมสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นเค้กอันนี้ได้สีแทนไปนะคะ ขออภัยด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นชูก้านะคะ ชูก้าบัน นี่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ